สวัสดีค่ะกลับมาพบกับหมอนิ่มอีกแล้วนะคะวันนี้จะเป็นการดูดวงนะคะสิ้นปีเนาะสำหรับคนที่เกิดวันเสาร์นะคะหากใครที่เข้ามาเห็นในคลิปวิดีโอนี้สำหรับคนที่เกิดวันเสาร์นะคะหมอนิ่มฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะเมนรับกำลังใจพลังงานด้านที่ดีสิ่งที่ใช่ไปอันไหนไม่ดีไม่ใช่ทิ้งไว้นะตรงนี้นะคะก่อนจะไปรับชมในคลิปวิดีโอนี้นะคะหมอนิ่มนะคะรบกวนนะคุณอธิษฐานจิตชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดให้เรียบร้อยนะคะดึงดูดพลังงานด้านที่ดีสิ่งที่ใช่ไปจะเป็นคนที่เกิดวันเสาร์นะคะ เนาะดวงสิ้นปีนะคะว่าจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างในเรื่องการงานการเงินสุขภาพความรักโชคลาภนะคะไพ่จะสื่อหรือเตือนอะไรก็ขอให้สื่อมาด้วยความแม่นยำนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หมอนิ่มด้วยนะคะอธิษฐานจิตทำสมาธิให้เรียบร้อยแล้วหมอขออนุญาตจับไพ่นะคะสำหรับคนที่เกิดวันเสาร์เนาะดึงดูดพลังงานด้านที่ดีสิ่งที่ใช่เข้ามาอันไหนไม่ดีไม่ใช่ทิ้งไว้ณตรงนี้เลยนะคะเรามาดูกันเลยดวงคนที่เกิดวันเสาร์เป็นอย่างไรบ้างนะคะอธิษฐานจิตทำสมาธิเรียบร้อยแล้วนะคะหมอขออนุญาตจับไพ่เลยนะอ่ะ ขอให้มีแต่พลังงานด้านที่ดีนะคะ โอ้โห ค่อนข้างจะหนักหน่วงนะในช่วงนี้เรื่องการงานของคนที่เกิดวันเสาร์ค่ะสามวันดีสี่วันไข้แม้ต้องปล่อยวางบ้างนะคะทางงานธุรกิจกิจการร้านอาหารการเขาเรียกอะไรนะร้านอาหารเกี่ยวกับของกินจะไปได้ดีในช่วงนี้นะคะสิ่งที่หมอเห็นเนาะแต่ให้ระวังนะคะในความคิดความอ่านที่อยากเขาเรียกอะไรการทะเยอทะยานของเราอยากจะมีสาขาสอง สามอะไรเงี้ยยังไม่ต้องรีบร้อนนะคะใจเย็นๆบางทีคุณอาจจะเอาเงินไปทิ้งหรือจมได้นะคะบริหารสาขาแรกให้ดีนะคะให้เป็นชิ้นเป็นอันก่อนเนาะยังไม่ต้องรีบร้อนนะสิ่งที่หมอบอกหรือเตือนให้ระวังไว้นิดนึงหรือภาระเพิ่มพูนนะคะแบกหนี้ไว้ท่วมหัวเกินไปจนทำให้เราหนักจนเราไม่ไหวเนาะสิ่งที่หมอบอกให้ให้เคลียร์ตัวเองนิดนึงพลังงานตรงนี้นะคะมันจะมีความเครียดเกิดขึ้นค่อยๆเป็นค่อยๆไปเนาะไพ่ขึ้นมาเตือนค่อยๆเป็นค่อยๆไปยังไม่ต้องทะเยอทะยานหรือรีบร้อนขนาดนั้นนะคะสิ่งที่หมอบอกแต่ถ้าเกิดใครที่ซื้อซื้อมาขายไปหุ้นธุรกิจกิจการในช่วงนี้ก็จะปังหรือดีหรือว่าการเทรดต่างๆคุณนะคะมีเงินโบนัสเงินกำไรปันผลดีนะคะในช่วงนี้เนาะสิ่งที่หมอบอกค่ะมาดูในเรื่องของคู่ชีวิตนะคะช่วงชีวิตคู่ในช่วงนี้นะคะพากันกินกันเที่ยวนะคะอิ่มหนำสำราญระวังน้ำหนักขึ้นเนาะสิ่งที่หมอบอกนะคะหรือว่าน้ำหนักขึ้นเกินไปจะมีความเครียดความกดดันขึ้นมาอีกนะคะช่วงนี้มีความสุขมีความสุขไปไม่ไม่ไม่เป็นอะไรไม่เสียหายนะคะหรือบางคนบางกรณีนะคะทุบ อ่าเขาเรียกอะไรทุบกระปุกนะคะเก็บเงินที่สร้างเนื้อสร้างตัวมาเก็บหอมรอมริบมาดูแลนะคะศัลยกรรมตกแต่งนะคะให้คนรักหรือคู่เราก็ได้นะคะอยากเปลี่ยนแปลงตัวเองหรือพากันไปทำสวยทำหล่อทั้งคู่ก็ได้นะคะสิ่งที่หมอบอกในคู่ชีวิตพลังงานด้านนี้เกิดขึ้นนะคะค่อนข้างจะดีในช่วงนี้เนาะหรือมีแผนไว้อยู่แล้วทำเลยค่ะหล่อสวยปังนะคะดูคลินิกดีๆเนาะสิ่งที่หมอบอกค่ะมาดูในด้านของ อ่า ด้านของคนที่โสดไม่สนิทความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะคนมีคู่อยู่แล้วระวังมี คนที่มีเจ้าของเข้ามาชอบหรือมาจีบนะคะหรือตัวเราเองปันใจไปชอบคนที่มีเจ้าของเนาะสิ่งที่หมอบอกให้ระวังพลังงานตรงนี้อาจจะมีการติดลบหรือการยื้อการเสียดายนะคะหรือว่ารักพี่เสียดายน้องอาจจะเก็บเธอไว้ทั้งสองคนก็ได้นะพลังงานมันเกิดขึ้นแบบนี้นะคะอาจจะมีความเครียดของตัวเองว่าจะเอายังไงดีรักพี่เสียดายน้องนะคะคนนั้นก็ดีคนนี้ก็ใช่หุ่นก็ดีนะอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้นนะคะสิ่งที่หมอบอกแล้วมาดูในด้านของคนที่โสดนะคะโสดสนิทในช่วงนี้นะคะรักตัวเองมากขึ้นมีโอกาสนะคะศัลยกรรมตกแต่งดูแลตัวเองได้เช่นกันนะคะหรือว่าเสื้อผ้าหน้าผมเปลี่ยนแปลงบุคลิกภาพนะคะเริ่มต้นปีใหม่ต้อนรับปีใหม่ก็ได้สิ่งที่หมอบอกนะคะในช่วงนี้นะคะรู้สึกว่าไปไหนมาไหนมีแต่คนเกลียวกาวจีบนะคะหรือว่าขายขนมจีบเป็นแถวหรือตามจีบเรารู้สึกว่ามีความมั่นใจในตัวเองตั้งแต่ทำศัลยกรรมมาก็ได้นะคะสิ่งที่หมอบอกนะความสวยความงามลักษณะประมาณนั้นความหล่อดูแลตัวเองนะคะหรือคนเก่าเกิดการวนเวียนเสียดายก็ได้บางอย่างบางกรณีปล่อยวางได้นะคะสุขภาพใจเราจิตเราจะได้ดีขึ้นนะคะแต่ระวังน้ำหนักขึ้นความดันเบาหวานเนาะสิ่งที่หมอเตือนนะคะในช่วงนี้ทานน้ำเยอะๆพักผ่อนให้เพียงพอใครที่เป็นสายออกกำลังกายนะคะเนาะระวังเกี่ยวกับด้านกล้ามเนื้อนะคะหรือว่ากล้ามเนื้อฉีกขาดนะคะหรือว่าเกิดอุบัติเหตุในการออกกำลังกายในการยกของหนักๆสิ่งที่หมอบอกนะคะการเล่นเวทต่างๆนะคะดูแลนะคะเอาให้เหมาะสมกับน้ำหนักเรานะคะอย่าเอาเกินตัวบางทีอาจจะเกิดการอักเสบของกล้ามเนื้อได้นะคะหมอเตือนไว้นิดนึงสำหรับใครที่ดูแลตัวเองในด้านสุขภาพการออกกำลังกายนะคะสิ่งที่หมอบอกในช่วงนี้นะคะทำบุญตักบาตรได้เลยค่ะ บริจาคน้ำข้าวสารอาหารแห้งนะคะเนาะได้เลยเนาะสิ่งที่หมอบอกการเงินการงานจะได้ดีขึ้นนะคะหรือว่าการเงินจะได้ไม่รั่วไหลนะคะเคลียร์ตัวเองนิดนึงถ้าเกิดว่ากระเป๋าตังขาดหรือฉีกขาดไปแล้วหรือมีเกณฑ์จะเปลี่ยนกระเป๋าตังใหม่คุณเปลี่ยนได้เลยนะจะได้รับทรัพย์พลังงานด้านที่ดีอาจจะมีโชคลาภมาในด้านนี้นะคะสิ่งที่หมอบอกหรือว่าการที่เราไปพบปะผู้หลักผู้ใหญ่อาจจะนำพาด้านการเงินการงานที่ดีหรือว่าไปธุรกิจกิจการเคลียร์ได้ลักษณะประมาณนี้นะคะสิ่งที่หมอบอกบอกกล่าวเจ้าที่เจ้าทางนะคะหรือไหว้นะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เราเคารพนับถือนะคะทำความสะอาดหิ้งหับบ้านที่อยู่อาศัยให้เรียบร้อยนะคะเงินทองจะได้เข้ามานะคะนะจะได้สะพัดขึ้นในช่วงนี้นะคะลดความกดดันความกังวลใจปล่อยวางนิดนึงในช่วงนี้และชีวิตเราจะดีขึ้นนะคะสิ่งที่หมอบอกดูแลตัวเองดีๆนะคะทานน้ำพักผ่อนนะคะเยอะๆเนาะสิ่งที่หมอบอกดูแลสุขภาพตัวเองเป็นหลักนะคะสิ่งที่หมอเตือนเนาะอ่ะเป็นรับกำลังใจพลังงานด้านที่ดีสิ่งที่ใช่ไปนะคะหมอเป็นกำลังใจให้กับทุกคนเลยนะคะหากใครเข้ามาเห็นในคลิปวิดีโอนี้นะคะขอให้ทุกคนนะสวัสดีปีใหม่ล่วงหน้านะคะมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะหยิบจับอะไรก็ขอให้เป็นเงินเป็นทองไม่ว่าจะเดินทางไปถิ่นฐานใดนะคะตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้นะคะหมอนิ่มเป็นกำลังใจกับทุกคนนะคะขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะพบเจอคู่ที่ดีศีลเสมอกันเข้ามาได้สวมแหวนแต่งงานจดทะเบียนสมรสถูกต้องตามกฎหมายทั้งไทยและต่างประเทศนะคะมีแต่ความสุขสมหวังนะคะธุรกิจการงานเจริญรุ่งเรือง ค่อยๆเป็นค่อยๆไปไม่ต้องใจร้อนหรือรีบร้อนนะคะอะไรที่มันใช่มันจะเข้ามาในเวลาที่ชัดเจนเสมอเนาะสิ่งที่หมอบอกเป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะคะขอให้หมดภาระหนี้สินขอให้รวยๆเฮงๆปังๆนะคะ ถูกรางวัลใหญ่ๆทุกคนนะคะ รับทรัพย์นะคะ มีแต่สิ่งที่ดีๆเข้ามาประสบความสำเร็จนะคะ ในหน้าที่การงานธุรกิจกิจการนะคะ หมอเป็นกำลังใจให้นะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ